เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็ผมเองนะครับ STRIKLA SK นะครับ โอเค วันนี้ผมจะมา เรามาทำอะไรกันครับ ออกัสตอบไหมครับ
ครับ PVP ผลกันครับ
อะไรนะครับ พูดใหม่
PVP ผลครับ ระหว่างสโนว์กับโมจิ
ครับ ก็จะเป็นสโนว์กับโมจินะครับ ซึ่งฝั่งน้องเขาจะใช้สโนว์นะครับ ส่วนฝั่งผมก็จะใช้เป็นโมจินะครับ โอเคครับ แล้วเราไปรับชมกันเลย ไปแยกแยกแยกย้ายแยกย้าย เอาละครับ ก็ซึ่งคลิปนี้ก็จะมีกันกี่ยกดี น้องชายเอากี่ยก
5ยกไป
ไหวนะไหวนะโอเคนะเกินแล้วนะโอเคมาครับนะ เดี๋ยวเราจะทำการนับเลขนะครับ เดี๋ยวเราจะให้น้องเขาดูในแชทนะครับ ว่าเราสามารถนับเลขได้ เอาละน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 ะ ไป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  เฮ้ย เอาเลยเอาเลยเอาเลยมาเลยมาเลยทำไมเทคนิคมันเสียวะ โอ้ โอ้เอาละเอาละมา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  ไม่โดนหรอกไม่โดนหรอก มาเถอะ เอาละทุกคนเดี๋ยวผมจะโชว์ศักยภาพของผมให้ดูนะ มาเริ่มกันเลย โดน ไม่จำเป็นต้องใช้ไฮคิราชันอะไรอย่างนี้โดนไหม อ้าวไม่โดนอีกเวรกรรม โถเอ้ยไม่แรงเลยอ่ะไม่แรง skill สโนโดนนก nerf ที่หายเลย นะทุกคนเห็นไหมสโนทำอะไรโมจิไม่ได้เลยอ่ะแบบ อ่อนที่หายเลย นี่ขนาดไม่ได้ปล่อยไฮคิราชันเลยนะ เหมือนมดกัดอะ damage 5,000 เหมือนมดกัดเลยอะน้องชาย เล่นไม่ได้ไงก็ต้องเอาจริงละ มา เฮ้ย มันอยู่ในนี่ เสร็จดีถ้าอยู่ในนี้ก็เสร็จสิ ไปไหนแล้ววะ โอ้ยจะตายแล้ว แต่ยังไงก็ไม่ตายอ่ะครับ สงสัยจะสู้กันนานหน่อยนะเพราะว่า ซึ่งมันก็ไม่โดนผม โอ้ดีเนี่ยเขาทำไม่โดนผมเลยอ่ะโคตรกระจอกเลยนี่ขนาดไม่ปล่อยนี่ขนาดปล่อยหายได้ครั้งเดียวนะยังแบบไม่ได้ปล่อยคอมโบนะ
มาเลยมาเลยคอมโบมาเลย
โดนไหมวะ
ฮากิราชันใส่ใครอะครับ
แล้วสโนใส่ใครอะครับ <laughs> ไม่โดน ก็พี่โซมาพี่โซออกพี่รู้ว่าการจะปาบอลเลยโซออกมา มา มันขังตัวเองอะ รู้ทันนะรู้ทันนะ ผมว่ามันจบนานแน่เลยมา ยังไงมันก็ต้องจบอะเออใช่ป่ะยังไงมันก็ต้องจบใช่ป่ะ ใช่ป่ะใช่ป่ะ
ใช่ใช่ยังไงเดี๋ยวมันก็จบแล้ว เดี๋ยวมันก็จบแล้ว
ลียามันไปได้แค่นิดเดียวเองเหรอวะ โอ้มันรู้ทันครับตอนนี้แหละคือ ฉลาดเกินไม่โดนอีกแล้ว ฉลาดเกินไปอ่ะเออ นี่แน่ สวัสดีครับลูก
ไม่โดนผมหลอกหน้า
ทำไมไม่โดนวะ จบแล้วครับ
ไม่นะ
จบไหม
เออ อ่าฮ่า อ่า
ครับยกแรกโมจิชนะไปนะว่าไงอีกยกไหม
สองยกพอเปลี่ยนจากห้ายกเป็นสองสามยก
ทำไมวะ มาเดี๋ยวเราจะ
เดี๋ยว แป๊บนึงนะมีคนโทรมาแป๊บนึงนะ
เอาทุกคนมันไม่ความรีบน้องโอ้น้องมา โอเคมาทุกคนมาต่อยกที่สองกันเลยนะเดี๋ยวเราต้องรอก่อนนะเดี๋ยวรอน้องเขาก่อน โอเคทุกคน รอไป
โอเคโอเค
มาแล้วโอเคน้องโอเคครับมา
มาละ
ที่เดิมเลยน้องครับประจำที่เดิมนะครับ
รอบแรกอ่อนให้นะครับ
อะไรนะ เขาบอกน้องแล้ว ตอนแรกเขาบอกว่าน้องก็น้องบอกว่าอ๋อมันนำไม่ได้แล้ว นี่ครับเทคนิคการนำ โอเคไฟแพทเทิร์น เราจะลองดูนะครับน้องเขาจะทำแล้วก็ปล่อย โดนไหมวะนะ ตอนนี้ครับตอนน้องเข้ามาเห็นไหมครับน้องเขาจะเข้าขโมยอย่างนี้อ๋อผมจับได้แล้วโอเค เท่ากับมันไม่โดนผมอะ โอ้โหแบบฉลาดเกินมาตามผมมั่งละ ผมมั่งละจะ skill ใส่ใครวะ ไม่โดน เอาดิทุกคน ชื้อเรียบร้อยไม่โดนหรอก เฮ้ย มันเก็บ skill เอาไว้ทุกคนมันรู้คือมันรู้ผมจะโซออกโอ้ไม่เป็นไร โลดี รู้ว่าโดนอ่ะ ไปไหนแล้ววะ ด้วยแล้ว มันยังแย่ได้อีกเหรอวะมันโดนหาหินแล้วฉันมันยังแย่ได้อีกวะสุดยอด ปึ๊บ โซ มา เดี๋ยวเราก็กระโดดไปแกล้งน้องเขานะครับในการอัด อัดอัดอัด อัดโดนบ้างไหมวะเนี่ย เฮ้ย เอาว่ะน้องเขาว่ะ ไปที่ราชันครับ นี่ตอนนี้น้องเขาหนีไม่พ้นแล้วนะ เราก็จะแกล้งแบงน้องเขาอย่างน่าสงสารนะ นี่ทุกคนดู นี่เห็นไหม
เอ้ยตาคิดละกันคุณอาช้าไป
เหมือนมีโอ้มีโซอ่ะมีโซอยู่นะ นี่ถูกจริงที่เก็บหาคีไปใช้ มันหนีแล้วทุกคนมันหนี
ยังไม่กดอยู่นะ
จบครับ
อ้าวเหี้ย
โอเคจบแล้วทุกคนต่อไปเวฟสุดท้ายนะมาไม่ดิมันไม่ใช่สุดท้ายอ่ะเอ้ยผมชนะ2ครั้งแล้วก็ ถ้าเกิดน้องเขาชนะผมอีกครั้งหนึ่งผมก็จะแข่งอีกเวฟนึงนะแต่ก็ไม่รู้นะว่าน้องเขาจะชนะผมเปล่า สรุปนะครับตอนนี้ผลโมจิอาจจะชนะสโนนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงว่าผลโมจิจะชนะสโนหรือเปล่า พร้อมยังจะนับแล้วนะ
คำรามพร้อมตั้งแต่เกิดแล้ว
มา โอเคเดี๋ยว เริ่ม มันเปิดก่อนได้วะ โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บทุกคนเจ็บเจ็บก็บ้าแล้วทุกคนดูดิมันเข้า 5,000 อีกแล้ว damage มันเข้าให้ 5,000 อยู่ไอ้สโนนั่นน่ะ มันไอ้การสโนมันโดน nerf ไปเยอะเลยนะครับ มันเข้า damage แค่ 5,000 เมื่อก่อนนี่เป็น 10,000 กว่า 20,000 กว่าเลยนะเมื่อก่อนนะตอนนี้เหลือ 5,000 แล้ว ไหนวะ มันปลาอะไรของมันวะน่ะอ๋อโดนมันโดนผมด้วยแต่ไม่เป็นไรครับมันโดนนิดเดียวมันโดนแบบเฉียดๆแบบไม่ได้เอาจริงเลยดูดิดูว่าดิ เนี่ยผมไม่ได้เอาจริงเลยผมไม่ได้ปล่อยหาชีราชันเลย เพราะว่าเวฟสุดท้ายก็เอาแบบไอ้นี่อ่อนหน่อยอ่อนให้เขาหน่อยอ่อนให้เขาหน่อย แต่ก็สตาร์ทเหมือนกันนะ แล้วถ้าคือผมเก็บผลมาทำไมวะเอ้าเก็บผลมาอีกเฮ้ย เก็บผลทั้งคู่เรียบร้อยตายดี ยังครับยังไม่ตาย ผมรู้เลยว่ามันกระตุกใส่ผมโป๊ะเรียบร้อยสวยละ สวยกับบ้าเลย นี่นะทุบแม่งทีหนึ่ง เปิดโอเคเปิดทันโอเคถึงเดือนผมจะเหลือแค่ 25,000 นะครับแต่ก็ ไม่ได้ว่าเป็นว่าผมจะแพ้นะครับเพราะผมไม่ได้เปิดหาที่สังเกตด้วยนะเมื่อกี้ มาตามผมอยู่ ผมแล้ว มาทุกคนมันจะจบไหม ทุกคนเอาพิสถานะตู้ม
เอือ
จบครับโอเคเรามาปิดคลิปกันดีกว่าโอ้ขอบคุณสำหรับค่าหัว 400,000 ด้วยนะ ว่าไงเอาว่าไงเอาอีกสองรอบไหม
พอ
ทำไมการแค่นี้
เชื่อเรา
แค่นี้ล่าได้เปล่าเนี่ยแค่นี้ล่าได้เปล่า มาเดี๋ยวเราไปปิดคลิปกันเถอะตรงไหนดี โอเคทุกคนก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับโมจิปะทะสโนนะครับผู้ชนะก็ได้แก่ ผลแรกการผลแรก
โมจิครับชนะอย่างขาดลอย
โมจินะฮะโมจิชนะขาดลอยถึงผมไม่มีฮาคิได้ทันนะครับผมก็สามารถชนะเขาได้รู้ว่าทำไม เพราะว่าผลสโนอ่ะตอนนั้นอ่ะการลองกลางบอลดิลองกลางบอล กลางไอบอลนะนั่นแหละแล้วคือผมก็โตออกได้นี่ประมาณนี้นะครับแล้วก็แล้วผมก็แกงแบ่งเขาอ่ะประมาณนี้เองอ่ะ นี่แหละวิธีสู้กับผลสโนโอเค ไป เรามาปิดคลิปกันที่เดิมสวยๆดีกว่า โอเคครับผมใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์และใครที่ ชอบดีกว่าก็ช่วยกดซับด้วยนะ โอเคทุกคนซึ่งในคลิปนี้ผมกับ น้องอะไร
น้องการ์ดครับ
ครับผมกับน้องกัสก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่นะน้องชายบ๊ายบายครับ
บาย
หยอกหยอกหยอกโอเคไปได้ทุกคน